สวัสดีค่ะ พี่ชื่อโตค่ะ เรียกพี่โตก็ได้นะ พี่สอนคณิตศาสตร์อยู่ที่เว็บไซต์ dektalent.com ค่ะ
ข้อ 2213 ค่ะจะบอกว่าลังใบหนึ่งนะคะ บรรจุกางเกง 13 สี สีละ 4 ตัว แปลว่าทั้งหมดเนี่ยเป็น 13 คูณ 4 นะคะ 4 3 12 4 1 4 52 ตัว นี่คือกางเกงทั้งหมด กางเกงทั้งหมดนะคะ มีทั้งหมด 52 ตัวรู้ตรงนี้ก่อน เสร็จบอกว่าโดยที่กางเกงแต่ละสีมีขนาด S M L และ XL นะคะ สุ่มหยิบกางเกงจากกล่องมา 3 ตัวพร้อมๆกัน ความน่าจะเป็นที่จะได้กางเกงที่มีสีเหมือนกัน 2 ตัวเท่ากับข้อใดต่อไปนี้นะคะ ความน่าจะเป็นนะคะ P ของ E นะคะ ก็จะเท่ากับ NE ส่วนด้วย NS แบบนี้นะ ทีนี้เรามาดูตัวเหตุการณ์ของเราก่อนนะคะ เหตุการณ์ของเราเนี่ยเราต้องการให้ได้กางเกงที่มีสีเหมือนกัน 2 ตัวนะคะ โดยที่มันมีทั้งหมด 13 สี เพราะฉะนั้นเราเลือกสีมาก่อนนะคะ จาก 13 สีเนี่ยเราเลือกมา 1 สี นะคะ นี่คือเลือกสีน้องต้องจดลงไปด้วยนะคะ 1 ตัวเนี้ยไม่ใช่ 1 ตัวแต่เป็น 1 สี เพราะฉะนั้นใน 1 อันเนี้ยมีทั้งหมด 4 ตัว อย่างนี้นะ เสร็จแล้วใน 4 ตัวเนี้ยค่ะนะคะ พี่ต้องการให้มีสีเหมือนกันแค่ 2 ตัว เพราะฉะนั้นใน 4 ตัวเนี้ยที่พี่เลือกสีมาแล้ว พี่จะเลือกมา 2 ตัว นะคะ อ่ะจด สี นี้เลือก 2 ตัวนะคะ ก็คือ 4 ตัวนี้เลือกมา 2 ตัวแบบนี้ เสร็จแล้วเนี่ยเขาจะหยิบกางเกงทั้งหมด 3 ตัว นี่หยิบไปแล้ว 2 ตัวถูกไหมที่สีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะคะ เราดูว่าจากทั้งหมดเนี่ยมี 52 เราแยกสีหนึ่งออกไปเลย 4 ตัวนะคะ มันก็เหลือแค่ 48 เพราะฉะนั้นอีก 48 ตัวเนี่ยเราเลือกมา 1 ตัว มันก็จะเป็นสีที่ไม่ซ้ำกับที่เราเลือกมา ก็จะได้อย่างที่เขาบอกคือเอาสีเหมือนกันแค่ 2 ตัวเท่านั้นนะคะ เสร็จแล้วมาดู sample space ก็คือมีทั้งหมด 52 ตัวเลือก 3 แบบนี้ นะคะอ่ะ จดด้วย 48 เลือก 1 นี่คือสีอื่นๆ สีอื่นๆนะคะ เสร็จเราก็คิดเลขค่ะ 13 เลือก 1 เนี่ยได้ 13 4 เลือก 2 เรามีสูตรลัดก็คือ4คูณ3หาร2นะคะ 2 1 2 2 2 4 2คูณ3ได้ 6 อย่างนี้ 48 เลือก 1 ก็ได้ 48 แบบนี้นะคะ ส่วนด้วยข้างล่าง 52 เลือก 3 นะคะ ก็ทำนี้ 52 เลือก 3 ใช่ไหม มันก็จะได้เป็น 52 แฟกส่วนด้วย 52 ลบ 3 ก็คือ 49 แฟกแล้วก็ 3 แฟกแบบนี้ ก็ตัดกัน ก็จะเหลือแค่ 52 คูณกับ 5 51คูณ50ตั้งแต่49ลงไปเนี่ยตัดกันไปหมดละ3แฟกก็คือ3คูณ2นะคะ พี่ก็จะเขียนเป็น52คูณ51คูณ50เสร็จแล้ว3คูณ2เนี่ยก็ส่วนอยู่ข้างล่างแบบนี้นะคะ ก็พลิกกลับขึ้นไปก็จะได้เป็น13คูณ6คูณ48คูณ3คูณ2ส่วนด้วย52คูณด้วย51คูณด้วย50น้องก็ตัดเลขนะคะโชโชตัดไปสรุปตอบข้อ1นั่นเอง72ส่วนด้วย425นะคะก็ค่อยๆนั่งตัดไปนะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาของตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ มีคำถามหรือข้อสงสัยสามารถที่จะเข้ามาถามพี่ได้โดยตรงนะคะ ที่เว็บไซต์ dektalent.com หรือจะเป็น Twitter หรือว่า Facebook ของพี่ก็ได้ค่ะ